คุณปานปรีย์ พหิทธานุกร อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็เข้าไปอำลาข้าราชการนะคะ และเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงการต่างประเทศ โหหลายคนเอาดอกไม้มามอบให้นะคะแล้วก็คือเหมือนแบบปรบมือให้กำลังใจคุณปานปรีย์นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่
ข้าราชการ
กระทรวงการต่างประเทศนะคะพาไปดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะเห็นว่าโหข้าราชการที่ทำงานอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ นี่หลายคนเลยนะคะ มายืนรอส่งคุณปานปรีย์ มากันพร้อมเพรียงเลย คือแต่ละคนก็เอาดอกไม้มามอบให้
ค่ะ
ดอกกุหลาบสีแดง สีขาว สีหน้าค่าตาก็ยิ้มแย้มนะคะ คือวันนี้คุณปานปรีย์ดูผ่อนคลายขึ้นเยอะ แล้วก็ไปรับดอกไม้ด้วยตัวเอง มีบางช่วงที่ได้พูดคุยกับบรรดาข้าราชการด้วย ก็ถือเป็นการอำลาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นี่บางช่วงก็มีการปรบมือด้วยนะคะ เหมือนกับชื่นชมในการทำงานอย่างทุ่มเทมาตลอดที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้าก็มีรายงานว่าคุณปานปรีย์ได้เดินทางเข้าไปเก็บของในห้องทำงานแล้ว ได้อำลาข้าราชการแล้วก็ขอบคุณปลัดกระทรวงทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนการทำงานเป็นอย่างดีทำให้งานนโยบายสำคัญของรัฐบาลสำเร็จลุล่วงไปได้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นก็เชื่อว่ารัฐมนตรีท่านใหม่ที่จะเข้ามาทำงานนะคะทำงานได้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศก็มีศักยภาพสูงไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเลย
ค่ะจริงๆผลงานคุณปานปรีก็เยอะแล้วก็เป็นเรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานอิสราเอลกลับมาที่ประเทศไทยหรือว่าการปะทะกัน
ค่ะ
พรมแดนไทยเมียนมาเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะเจรจาเลย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว
คุณผู้ชม
ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะทาบทามคุณปานปรีมาช่วยงานที่พรรคก็เดี๋ยวรอดูว่าคุณปานปรีจะตัดสินใจว่ายังไง
ค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะคะ